สวัสดีครับ สาระดีที่ไร่มาตังคะ เพื่อนๆครับ ทุเรียนเล็กต้นนี้หลังจากที่ ทิ้งใบเก่านะครับ แล้วก็แตกยอด ใหม่ออกมา พอแตกยอดใหม่ออกมา ก็ ทิ้งยอดใหม่ ยอดก็เริ่มแห้ง ตายลงมานะครับ ตายลงมาเรื่อยๆนะครับ มันเป็นเพราะอะไร ทุเรียนเล็ก ผ่านสภาพแวดล้อมที่ ทนได้ยาก นะครับ ก็จะทิ้งใบ พอทิ้งใบธรรมชาติต้นไม้ก็จะแตกยอด นะครับต้นทุเรียนต้นนี้แตกยอดหลังจากที่ทิ้งใบ ทั้งที่ในลำต้นไม่มีอาหารสะสม เมื่อต้นทุเรียนไม่มีอาหารสะสมในต้นครับ สามารถที่จะแตกยอดออกมาได้ แต่ไม่สามารถที่จะยังยอดอ่อนให้เจริญเติบโตต่อไปได้ เนื่องจาก ระบบรากนะครับไม่แข็งแรง หรือมีปัญหานะครับ เมื่อรากไม่แข็งแรงก็ไม่สามารถที่จะ ลำเลียงน้ำอาหารขึ้นมาเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น นะครับ เมื่อรากไม่แข็งแรงนะครับ ไม่สามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาให้เหมาะกับความต้องการของลำต้นนะครับ สิ่งที่ส่งผลก่อนก็คือยอดอ่อนครับ ยอดอ่อนจะเริ่มขาดน้ำครับ เพราะว่าส่วนอื่นของลำต้นก็ยังมีอาหารสะสมบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ยอดอ่อนเนี่ยไม่มี พอรากไม่สามารถดึงน้ำขึ้นมาเลี้ยงยอดอ่อน ยอดอ่อนก็จะเริ่มแห้งตายลงไปเรื่อยๆครับ เนี่ยแหละครับ ทุเรียนเมื่อเรา ปลูกแล้วนะครับ รากยังไม่แข็งแรง พอผ่านฤดู หนาวนะครับ ซึ่งเป็น ช่วงที่ทุเรียนเล็กไม่ค่อยชอบนะครับ อุณหภูมิต่ำครับก็จะส่งผลอย่างนี้นะครับสำหรับท่านใดที่นำทุเรียนเล็กมาปลูกนะครับ ให้ประเมินได้เลยครับว่ารากของต้นทุเรียนของท่านยังไม่แข็งแรงนะครับ หรืออาจจะมีปัญหา นะครับ เมื่อแตกยอดอ่อนออกมาแล้ว ยอดแห้งตายลงไปเรื่อยๆครับ แน่นอนครับว่ารากทุเรียนของท่านมีปัญหานะครับ น่าจะติดโรค ถ้าเราถอนขึ้นมาดูนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า รากทุเรียนจะไม่เจริญเติบโตออกจากดินเก่า ก็จะขดอยู่ในถุงครับ แต่ก็ ยังพยายามที่จะแทงยอดอ่อนออกมาครับ โดยใช้อาหารจากลำต้นนี่แหละครับ ทำให้ทุเรียนเล็กตาย ปัญหาระบบรากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ